หากคุณกำลังมองหาบ้านที่มีความเงียบสงบเป็นส่วนตัว ท่ามกลางธรรมชาติอันร่มรื่น พร้อมดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์ในแบบที่ไม่เหมือนใคร บ้านเดี่ยวสไตล์สเปนชั้นครึ่ง หลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ ห่างจากตัวเมืองอุดรธานีเพียง ยี่สิบ กิโลเมตร เดินทางเข้าออกเมืองสะดวกมากๆ โดยถนนทางหลวงหมายเลข สองสี่หนึ่งศูนย์ ดอนกลอย เมืองอุดรธานี ห่างจากวัดป่าสว่างธรรมหรือวัดศิริพร วัดชื่อดังระดับประเทศเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้น ตัวบ้านตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดใหญ่มากกว่า สี่ ไร่ พร้อมบ่อน้ำขนาด สอง งาน เหมาะสำหรับทำเกษตรพอเพียง หรือจัดกิจกรรมกลางแจ้งสำหรับครอบครัวและคนที่คุณรัก ออกแบบเป็นบ้านเดี่ยวชั้นครึ่ง สไตล์สเปน ตกแต่งสวยงามทุกมุม ใช้วัสดุคุณภาพเกรดพรีเมียม เฟอร์นิเจอร์ครบทุกห้อง ไม่ต้องตกแต่งเพิ่ม หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ ภายในบ้านนะครับ ประกอบไปด้วย สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แบบ built-in ฟังก์ชันครบ พร้อมสำหรับการทำเมนูโปรดของคุณในทุกวัน หนึ่ง ห้องรับแขกที่ตกแต่งได้อบอุ่น มาพร้อมกับทีวีขนาดใหญ่ เฟอร์นิเจอร์สวยหรู ครบครัน ห้องนอนมีระเบียงที่เปิดออกไปสู่ธรรมชาติ ให้คุณได้ตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ในทุกๆวันนะครับ แน่นอนพร้อมทีวีจอใหญ่ ตู้เก็บของ แล้วก็โซนแต่งตัวพร้อมสรรพ มั่นใจทุกการเก็บรักษาของมีค่า ด้วยตู้เซฟใบใหญ่ แข็งแรง ปลอดภัย ชั้นล่างออกแบบพิเศษ มีห้องโถงอเนกประสงค์ ห้องซัก ตากผ้า แยกเป็นสัดส่วน พร้อมเครื่องซักผ้าหนึ่งเครื่องแยกจากด้านบน พื้นที่จอดรถ รองรับได้สองคัน ติดตั้งกล้องวงจรปิด สิบห้า ตัวครอบคลุมพื้นที่ ประตูรีโมทไฟฟ้าแบบมอเตอร์คู่ เข้าออกสะดวก ปลอดภัย ระบบน้ำใช้ สอง ระบบ ทั้งน้ำบาดาลและประปาหมู่บ้าน มั่นใจในการใช้งานนะครับ ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ศูนย์สามพร้าว และสนามกีฬาแห่งประเทศไทยเพียง เก้า กิโลเมตรเท่านั้น ห่างตัวเมืองหนองหานและห้างโกลบอลเฮาส์ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต และเทสโก้โลตัส เพียงแค่ สิบสี่ กิโลเมตร เชื่อมต่อเส้นทางหลักไปยังจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร ได้สะดวกมากๆ แหล่งท่องเที่ยวและวัดชื่อดัง วัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ หลวงปู่พิบูล ห่างเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง มรดกโลก ห้าพัน ปี และอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ ณ วัดสันติวนาราม เพียง ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ทะเลบัวแดง แฟลกชิพ ทางการท่องเที่ยว ยี่สิบแปด กิโลเมตร ศรัทธาพญานาค วังนาคินคำชะโนด สี่สิบห้า กิโลเมตร เดินทางสะดวกนะครับ ห่างสนามบินนานาชาติอุดรธานีเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้น บ้านเดี่ยวสไตล์สเปน บรรยากาศดี เงียบสงบ เดินทางสะดวกทุกทิศทาง ราคาเพียง เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทเท่านั้น สนใจนัดชมบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ